วันนี้มีแสงแดดนะคะ แสงแดดอร่ามเลย แต่ความรู้สึก 42 แดดไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ ถ้าจะเห็นไอ้คนเข้าไป <laughs> ใน YouTube ฉันเห็นคนรัสเซียก็ เฮ็ดจังซี่ล่ะมันลง YouTube เลยค่ะถ่ายรูปจังซี่ล่ะบ้านมันลง YouTube นะคนรัสเซียเด้ เย็นเจี๊ยบเลยจ้าเย็นเจี๊ยบเลยจ้า รถบ้านนี้สมมติสตาร์ทไว้เนี่ย เจ้าหูบ่ว่ามันขับบ่ได้เลยต้องสตาร์ทไว้ สตาร์ทจนน้ำมันหมดขึ้นมา <laughs> เที่ยสิไปได้ เย็นมือเจี๊ยบเลยจ้าเย็นมือเจี๊ยบเลย